ที่ค้างไว้ก็ผมเริ่มที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะอ่าหากท่านทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไรก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีนึงนะครับทางผมอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่อง YouTube นะครับช่องอาจารย์คิโหรธรรมนะเข้าไปเช็คนะเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ครับและค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันนะในตั้งแต่วันที่สิบ เอ่อ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นมาวันนี้ก็ล่วงเลยมาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแล้วนะครับผม อ่าวันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยดาวอาทิตย์ครับนะย้ายตัวมาเนี่ยเป็นเอ่อได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีจะมีผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะครับการย้ายตัวมาของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะอยู่ยาวไปถึงกลางเดือนหน้าเลยนะก็คือวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคำว่าพันธุก็จะหมายถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยสมาชิกในครัวเรือนนะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือนรวมไปถึงยวดยานพาหนะที่ใช้ในครัวเรือนได้ด้วยนะครับผมและดาวและการดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคำว่าเกษตราธิบดีหากแปลง่ายๆตรงๆก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับดาวอาทิตย์ครับได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุเมื่อเรือนพันธุเข้าสู่เรือนพันธุนะดังนั้นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่านจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับหากท่านใช้บ้านนะเป็นที่อยู่อาศัยบ้านหลังนี้ก็จะมีเอ่อเสน่ห์มีความร่มเย็นเป็นสุขมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ในครัวเรือนของท่านอย่างแน่นอนนะหากตรงนี้หมายถึงเรื่องของบุคคลที่อยู่ในบ้านสมาชิกในครัวเรือนนั่นหมายความว่าคนในบ้านของท่านก็จะมีข่าวดีมาสู่ตัวท่านเช่นกันนะเป็นข่าวดีของเขาครับแต่มันมีผลกระทบมามาสู่ตัวเราอย่างเช่นแฟนหรือลูกเอ่อหรือ ที่รักของเราหรือญาติพี่น้องของเราที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาได้หน้าที่การงานที่ดีหรือเขามีโชคที่ดีอะไรเงี้ยแล้วพอเขามีสิ่งดีๆเขาก็จะแบ่งปันมาช่วยเหลือจุนเจือตัวท่านนั่นเองนะครับแล้วบอกได้เลยว่าคำว่าเกษตราธิบดีเนี่ยมันคือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มาครั้งเดียวแล้วจบนะครับมันก็จะมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเขาเองแล้วก็ตัวท่านเนี่ยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับผมทีนี้ครับดาวอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้มาโคจรที่ภพเรือนพันธุเพียงดวงเดียวนะครับดาวเอ่อดาวดาวอาทิตย์เนี่ยยังโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธนะซึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระหรือเจ้าเรือนทรัพย์สินเงินทองนะครับผมและนอกจากนั้นครับดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะเมื่อคำว่าปุตตะมาอยู่ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยตรงนี้ครับมันจะแปลได้อยู่สองความหมายนะความหมายแรกหมายถึงเรื่องของบุตรและก็บริวารที่อยู่ในบ้านเรือนของท่านนะครับ ความหมายที่สองก็คือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ในบ้านของท่านนะหรือการแสวงหาบ้านใหม่ก็เป็นไปได้นะงั้นผมเอาประเด็นนี้ก่อนเลยละกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่กำลังมองหาที่อยู่ใหม่มองหารถใหม่มองหาสิ่งใหม่ๆเฟอร์นิเจอร์ใหม่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆราคาสูงๆเนี่ยเข้าบ้านท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่จะเข้าบ้านนะครับดาวอาทิตย์ครับเมื่อมาชนกับดาวพุธเนี่ยคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญานะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะพวกนี้ไม่ใช่เกิดจากความฟลุกแน่นอนมันเป็นลักษณะที่เกิดจากการวางแผนนะครับมันไม่ใช่แค่การวางแผนแค่อยากได้นะไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่หรือรถใหม่ก็ตามมันเป็นการวางแผนโอเคฉันจะซื้อบ้านใหม่ฉันจะซื้อรถใหม่แต่ฉันจะต้องเอาบ้านของฉันเอาไปทำมาหากินได้ด้วยนะเอาไปเปิดสตูดิโอเป็นหรือว่าเอาให้คนที่อยู่ในครัวเรือนมีเอ่อมีแหล่งทำมาหากินอะไรแบบนี้ยิ่งสมัยนี้นะค้าขายออนไลน์มันมาแรงนะครับไปซื้อเอ่อไปซื้อบ้านในแบบซอกหลืบที่ไหนมันก็ยังสามารถทำการค้าขายอะไรได้นะบางคนก็เอาไปเปิดสตูดิโอนะครับบางคนก็จะเอาไปแหล่งผลิตผลงานผลิตสินค้าต่างๆนานานะและก็วนกลับมาคำเดิมครับก็คือการที่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีการที่ท่านจะมีบ้านใหม่ครับหรือมีรถใหม่ในครั้งเนี้ยหากท่านเอาสิ่งเหล่านี้ไปเป็นที่ทำมาหากินเอาไปเป็นเครื่องมือทำมาหากินมันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ทีนี้ครับอ่ามันมีเรื่องมันมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอ่าจะบอกระมัดระวังไม่ได้ ก็ไม่เต็มปากเหมือนกันล่ะ มันจะเป็นเรื่องที่แบบ อุ๊ย คนรอบข้างโดยเฉพาะญาติพี่น้องของท่านนะ อาจจะมองเห็นว่า อุ๊ย มันมีตังซื้อบ้านเว้ย มันมีตังซื้อรถเว้ย มันมีตังซื้อเฟอร์นิเจอร์แพงๆเข้ามาในบ้าน มันมีตังปรับปรุงบ้านเว้ย และแล้วท่านก็จะถูกยืมตังในช่วง ช่วง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย ช่วง ช่วงเนี่ย จนถึงวันที่ อ่า ประมาณ สิบ นั่นแหละ ประมาณ ประมาณสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยแหละ ท่านก็จะมี เอ่อ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของท่านเนี่ย มา มาหยิบยืมเงินตรงนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะ การช่วยเหลือช่วยเหลือได้นะ ให้หยิบยืมได้นะ แต่ว่ามันมีแนวโน้มว่าการให้ยืมตรงนี้มันจะไม่ได้คืนนะครับ หรือได้คืนแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ หากท่านจะให้ความช่วยเหลือให้การหยิบยืมท่านต้องลืมไปเลยเงินตรงนี้นะ หากเงินตัวนี้ท่านไม่ได้มีความรีบร้อนอะไรให้ยืมได้ครับ แต่หากท่านจะต้องใช้เงินตัวนี้ในการ เอ่อ สร้างบ้านซื้อรถหรือซื้อของแพงๆเข้ามา เอ่อ ในตัวบ้านของท่านเนี่ย ท่านต้องระมัดระวังนะ ช่วยเหลือได้ช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆก็พอ ครั้นบอกจะไม่ให้ช่วยเหลือเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ คนรักกันพี่น้องกันญาติกัน มันก็ต้องมีการช่วยเหลือจุนเจือกันบ้างเนาะ เอาเป็นว่าพิจารณาให้ดีนะ ซึ่ง เอ่อ ผมทักไปแล้วว่าเงินตัวนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้คืน หรือได้คืนแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เหลือท่านต้องเอาไปบริหารจัดการเองนะครับนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากดาวอาทิตย์นะครับ ที่เป็นเกษตราธิบดีที่มีความโดดเด่นในท้ายเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้ผมจะแถมให้อีกสักนิดนึงนะ เอ่อ ดาวช่วงนี้ครับ ที่จริงมันทั้งตลอดทั้งเดือนสิงหาคมเลยแหละนะ ดาวศุกร์ครับ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะ นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวแล้วเนี่ย ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริอีกด้วยนะครับ ดาวศุกร์ครับได้โคจรมาสู่ภพเรือนสหัชชะ คำว่าสหัชชะก็คือเจ้าเรือนสังคมนะครับ แต่ แต่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะ คำว่าราชาโชคนี้ยังไงมันก็ต้องออกไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับ จุดนี้ครับมันจะมีทำให้ท่านเนี่ย เอ่อ จะต้องไป มีการแบบช่วยเหลือจุนเจือนะ ต้องบอกว่าช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันในสังคมที่ท่านอาศัยอยู่ สังคมที่ท่านเป็นอยู่ สังคมญาติพี่น้องอะไรต่างๆนานานะ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยก็หมายถึงสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยนะครับ นอกจากที่เมื่อกี้ที่ผมทักทายไปแล้วเนี่ยว่าจะเป็นเรื่องของการที่ตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสจะถูกหยิบยืมเงินนะ แต่ในขณะเดียวกันหากท่านมีปัญหาภาระเรื่องของการเงินใดๆ หรือเรื่องที่จะต้องไปวิ่งเต้น เอ่อ สิ่งนั้นสิ่งนี้แก้ไขปัญหาใดๆ ท่านก็จะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากสังคมของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับผม มันไม่ใช่แค่อย่างดีสิ เพราะว่ามันได้เป็นถึงราชาโชคนะ สังคมที่อยู่รายล้อมรอบท่านเมื่อเห็นท่านลำบาก เมื่อเห็นท่านขาดสนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสและสิ่งดีๆมาให้สู่ตัวท่านก็เป็นได้นะครับ อ่ะ อย่างเช่นกรณีแล้วกัน เพราะว่า เอ่อ กรณีนี้แบบ ผมเห็นชาวลัคนาราศีพฤษภหลายคนมีทีท่ามีแนวโน้มว่าจะซื้อบ้านได้สูงนะ เขาอาจจะไปวิ่งเต้นเครดิตทางธนาคารหรือแนะนำโครงการนั่นนู่นนี่ที่แบบวิขนาดเท่ากันนะ แต่ราคาถูกกว่ากันเยอะมาก เออ นั่นก็ถือว่าเป็นโชคของท่านเป็นสิ่งที่สังคมคอยช่วยเหลือท่านอยู่นะ สังคมตรงนี้เป็นสังคมมุมกว้างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ตามหรือสังคมบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะมันยังไม่จบเท่านั้นนะครับ มันยังไม่จบเท่านั้น ดาวศุกร์เนี่ยก็ไปเล็งกับดาวเสาร์อีกครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ คำว่าสุภะเนี่ยเบื้องต้นจะหมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือและเรื่องของความสุขนะ เมื่อศุกร์เล็งเสาร์มันจะคล้ายๆกับคำว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรกนะ คำว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรกครับ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่น่ายินดีเลย เป็นเรื่องที่แบบมีแต่หนี้สิน มีแต่เรื่องของความเสียหายต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ในกรณีนี้ครับ มันเป็นเพียงเรื่องของเอ่อพระศุกร์เข้านะ แล้วก็เป็นเล็งกับพระเสาร์เท่านั้นเอง การเล็งกันตรงนี้ผมให้นิยามไว้ว่าเป็นเรื่องของการลงทุนมากกว่านะครับ ในชั่วโมงนี้ครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านมีเหตุที่จะต้องลงทุนนะ ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการออกสังคมนะ เป็นไปได้นะ การลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับ แล้วก็การลงทุนมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ รวมไปถึงการลงทุนเพื่อจะจัดสรรหาสิ่งที่มันเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเฟอร์นิเจอร์ ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้าน หรือแม้กระทั่งลงทุนเพื่อจะต้องปรับปรุงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่านก็เป็นได้นะครับเอ่อต้อง ต้องพูดอย่างนี้ว่าใน ณ วันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการลงทุนอยู่หลายจุดนะ ดังนั้นครับมันเป็นไปได้ว่าเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นหนี้สินอยู่ประมาณนึงนะ แต่ต้องบอก แต่ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจที่ยินคำว่าหนี้สินถ้าตกใจกัน หนี้สินตรงนี้จะเป็นหนี้ที่ดีครับ เป็นหนี้ที่สามารถสร้างความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านและสมาชิกในครัวเรือนได้อย่างมหาศาลนะ อย่างที่บอกครับเมื่อดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุได้เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี เมื่อท่านไปปรับปรุงบ้านหรือซื้อบ้านใหม่หรือซื้อรถใหม่ หรือซื้อข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ใหม่ๆ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ท่านเอาไปใช้เอ่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเอง แล้วเป็นเครื่องมือทำมาหากินได้อย่างเฮงได้อย่างปังเงินสะพัดเลยทีนี้นะครับ แต่ช่วงในเดือนสิงหาลงทุนเยอะหน่อยนะ มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ ณ ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีดาวพระเกตมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ด้วยนะ เอ่อ เมื่อดาวเกตมาอยู่กับดาวเสาร์มันจะให้นิยามความหมายว่าเป็นเรื่องของการขยาย ขยายอัตรา ขยายความหมาย ขยายคุณภาพ ขยายพื้นที่นะครับ อ่า เป็นไปได้ว่าบางกรณีนะ มันก็จะเป็นลักษณะการขยาย ขยายพื้นที่บ้านพื้นที่ที่ที่อยู่อาศัยหรือการปรับปรุงรถยนต์ให้ของท่านเนี่ยให้มันมีแบบเออใหญ่ขึ้นหรือเติบโตขึ้นนะรวมถึงในเคสนี้ครับมันจะเป็นเรื่องของการขยายสังคมด้วยนะที่ผ่านมาครับนะที่ผ่านมาท่านมีสังคมอยู่ประมาณนึงอยู่ประมาณนึงก็คือมีแค่เพื่อนที่แบบว่ารู้อกรู้ใจกันสังคมที่ทำงานสังคมที่บ้านอะไรแบบนี้ <laughs> มันเหมือนจบแค่นี้นะครับแต่ช่วงตั้งแต่สิงหานี้เป็นต้นไปเนี่ยเหมือนตัวท่านจะมีโอกาสได้ก้าวเข้าสู่โลกโซเชียลมากยิ่งขึ้นนะมีการมาเล่น TikTok ไปรู้จักคนนู้นคนนี้มากยิ่งขึ้นไปทำกิจกรรมอะไรกันมากขึ้นนะแล้วบอกได้เลยว่าสังคมที่ท่านไปรู้จักเพิ่มเติมมากขึ้นสังคมมุมกว้างตรงนี้เนี่ยทุกคนนะทุกคนที่เข้ามาในชีวิตท่านณเวลานี้พร้อมที่จะให้โอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลนะครับผมโอเคอันนี้นะก็จะเป็นภาพรวมจบหรือยัง <laughs> อยากให้มีของแถมไหมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูเรื่องโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภกันสักนิดนึงนะครับผมดาวพฤหัสครับเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะแล้วก็ไปอยู่ที่ช่องเอ่อโชคลาภด้วยและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะครับนั่นหมายความว่าเอ่อตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่ดาวพฤหัสเขาย้ายตัวเนี่ยมันจะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภครับเริ่มเห็นโอกาสประสบความสำเร็จชีวิตง่ายขึ้นนะมีเอ่อจะทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือนะจากเมื่อปีหกสาม หกสี่ที่ผ่านมาจะทำอะไรเนี่ยทำด้วยตัวเองนะโดนขัดขวางบ้างติดติดขัดขัดมั่งไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับณ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันทำอะไรมันเหมือนแบบว่ามีคนช่วยเหลือเหมือนมีโชคบุญหนุนดวงคอยสนับสนุนชีวิตท่านอยู่ให้มันเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่คอยสนับสนุนชีวิตของท่านนะดาวพฤหัสจะอยู่ที่เรือนโชคลาภตรงนี้เนี่ยไปประมาณสองปีนะครับสองปีกว่าๆเลยแหละนะก็จะทำให้ตัวท่านเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงการที่จะได้มีโอกาสถูกลอตเตอรี่นะถูกหวยรวยเบอร์ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเดือนนี้ครับนะในเดือนนี้เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยไปโยกกับดาวอังคารนะดาวอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและปัตตนินะดังนั้นท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากสองเรื่องสองทิศทางนะครับเรื่องแรกครับนะมาจากวินาศคำว่าวินาศคือการสูญเสียและการเสียหายนะหากตัวท่านไปบังเอิญพบเจอนะตรงไหนเขามีอุบัติเหตุแบบมีรถชนกันข้างหน้าไปจำตัวเลขทะเบียนตัวนั้นมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้รับโชคตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับอีกกรณีหนึ่งนะดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยปัตตนิตรงนี้จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับนั่นหมายความว่า คู่รักคู่ครองของท่านนั่นแหละที่เป็นโชคเป็นลาภนะครับผมอ่าฮะฝากเขาซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้ให้สักใบสองใบท่านก็มีโอกาสได้โชคลาภตรงนี้ หรือจะเอาตัวเลขอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคู่รักคู่ครองของท่านนะอายุของเขาเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขบ้านของเขาอะไรเงี้ยเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านก็จะมีโชคตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้ครับมันยังไม่จบแค่นี้แน่ๆ <laughs> ยังยังไม่จบอยู่แค่นี้แน่ๆดาวอังคารไปสถิตอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูตรงนี้ครับเขาขึ้นชื่อในสิ่งลี้ลับนะดังนั้นครับในเรื่องของอุบัติเหตุที่ท่านไปเจอในดาบหน้าหรือไปงานศพหรือว่าอะไรเงี้ยเออมันไอ้ตรงนั้นนะมันจุดหนึ่งที่จะทำให้ตัวท่านมองเห็นตัวเลขโชคลาภจากเรื่องของการเสียหายการงานศพเรื่องของการสูญเสียเนาะแต่ถ้าเกิดเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของคนรักเนี่ยให้พาคนรักของท่านไปทำบุญครับไปทำบุญนะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เออไม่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 ใช่สะเดาะเคราะห์พูดผิดไปทำบุญแล้วก็ไปทำทานนะไปให้อาหารปลาให้อะไรอย่างนี้แบบนี้นะครับหลังจากการที่มีบุญแล้วเนี่ยเมื่อกี้ทักว่าคู่ครองของท่านเป็นโชคเป็นลาภมันหลังจากการทำบุญไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้กำลังโชคลาภเนี่ยสูงขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่านั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ